เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น
คู่ความมาพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะศาล
เชิญโจทก์นำพยานขึ้นเบิกความได้
พยานชื่ออะไร
โอ๊ปดิฉันเต้ยจุลินซิลัสโทบาซิลัสค่ะ
ปัจจุบันพยานประกอบอาชีพอะไร
เป็นพิธีกร
พยานมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรในคดีนี้
ดิฉันโดนทำร้ายทั้งข้าวของทรัพย์สินกายและใจเจ็บปวดไปหมดเลยอ่ะ
เชิญพนักงานอัยการขึ้นถามซักได้
คุณเต้ยคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไง ช่วยเล่าให้ศาลฟังอีกครั้งจะได้ไหมคะ
ได้สิคะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้อะค่ะก็คือมาอัดรายการนะคะแชทดาราทั่วไปอะค่ะแล้วตอนนั้นนะคะหนูก็กลับมาค่ะก็ไปที่เดินไปที่ที่ธนาคารแล้วจู่ๆมันก็
เห็นจำเลยใช่ไหมคะ
ขอค้านค่ะศาลคำถามดังกล่าวเป็นการถามนำ ห้ามใช้ในการถามซักพยานค่ะ
จบ
อุ๊ปส์
คุณพนักงานอัยการกรุณาเปลี่ยนคำถามด้วย
แล้วคุณเต้ยเห็นอะไร หรือเห็นใคร ช่วยเล่าให้ศาลฟังด้วยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่แต่มันมีค่ะตอนแรกดิฉันก็นึกว่าผีอำนะคะ แต่อยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้มารวนรามดิฉันนะคะโดยเฉพาะที่บ้านท้ายดิฉันเนี่ยมากเกินไปดิฉันรับไม่ได้อยู่ดีฟ้าก็เปรี้ยงขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละค่ะดิฉันก็เลยร้องกรี๊ดออกมาเบาๆเพราะจริงๆก็อยากทำต่อ
ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณพยานตะโกนออกไปเนี่ย เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อไปคะ
ไม่มีอะไรมากละค่ะมันก็ถีบหนูเต็มแรงเลยค่ะฟ้าเปรี้ยงแสงส่องหน้าหนูสิคะหน้าหนูสวยกว่าคนนั้นนะคะ แต่ไม่เข้าใจว่าถีบทำไม พอถีบหน้ากันนะคะข้อค่ะโอ๊ยมันก็วิ่งหนีแป้นไปเลยมันเป็นแหวนที่ดิฉันหายากมากมีวันในไฟเท่านั้นของ world <laughs> ดิฉันนะคะอยู่ตรงหน้าประตูบ้านนะคะดิฉันเดินออกไปค่ะเห็นมันทำตกไว้ นอกจากไอ้หัวขโมยอะค่ะ พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยทำไมอะ
หมดคำถามค่ะศาล ในวันเกิดเหตุพยานโจทก์ซึ่งเป็นผู้เสียหายได้ถูกจำเลยบุกรุกเข้าไปในเคหสถานในเวลากลางคืน และยังได้ลักแหวนเพชรมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท ไปจากตู้เซฟในบ้านของพยานโจทก์และยังได้กระทำอนาจารด้วยการกอดจูบลูบคลำพยานโจทก์ และยังได้ทำร้ายร่างกายพยานโจทก์ดังนั้นพนักงานอัยการขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลย
อะไรคะ
เซ็นค่ะ เซ็นตรงนี้ค่ะ เซ็นรีบเสร็จก็รีบกลับ
โอ้ย ปกติไม่เซ็นอะไรให้ใครง่ายนะคะเนี่ย
ไม่ต้องเซ็นก็ได้ค่ะ
อ่ะเซ็นสิคะ
เชิญพยานกลับเข้าที่ได้
เชิญพยานจำเลยขึ้นเบิกความได้ พยานชื่ออะไร
ก็ผมชื่อภูมิดุกดิกนะจ๊ะ ครับ
พยานมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรในคดีนี้
ก็ผมน่ะถูกกล่าวหาว่าไปทำนู่นทำนี่มา
เชิญทนายจำเลยขึ้นถามซักได้
คุณพยานคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าปัจจุบันคุณพยานประกอบอาชีพอะไรคะ
ผมเหรอ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก ผมก็อาศัยอยู่ในป่า ผมน่ะเป็นคนรักธรรมชาติ
แล้วไม่ทราบว่าวันนั้น คุณพยานไปทำอะไรที่บ้านของคุณเต้ยคะ
ก็วันนั้นน่ะ ผมน่ะกลับเข้าไปที่บ้าน แต่เอ๊ะทำไมผมรู้สึกว่า บ้านมันแปลกไปนะ แล้วพอเราขึ้นไปบนห้องเนี่ย เราก็เจอเมียสุดที่รักของเรา นอนอยู่บนเตียง โอ้ยพูดแล้วนี่ เราก็เข้าไป กอดจูบลูบคลำแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอผมกอดเมียผมไปได้สักพัก ก็มีฝาผ่าเปี้ยง โอ้โห ผมพบเจออะไรก็ไม่รู้ อยู่ข้างหน้า เป็นคนก็ไม่ใช่ ผีก็ไม่เชิง อุ้ย หน้าตาอัปลักษณ์เป็นไอเนี่ยแหละครับ
อ๋อค่ะ หลังจากที่คุณพยานเห็นว่าแท้จริงแล้ว คนที่คุณแตะเนื้อต้องตัว เป็นคุณพยานโจทก์เกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปคะ
ผมก็ถีบเขาสิครับ ด้วยความตกใจตัวอะไรจะหน้าตาได้ขนาดนี้นะ ทั้งอัปลักษณ์ยี่กระเทย โอ้ย ทำไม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 
ศาลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองฝ่ายกรุณาอยู่ความสงบด้วย เชิญทนายจำเลยซักพยานต่อไปได้
แล้วเรื่องแหวนเพชรที่คุณพยานโจทก์อ้างว่าคุณภูมิเป็นคนขโมยไป คุณภูมิรู้เห็นหรือไม่ประการใดคะ
แหมผมเนี่ยเป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติ แค่เห็นคนกินผัก ผมยังทำใจไม่ได้เลย
เฟก
ผมน่ะเป็นคนซื่อสัตย์ ผมก็ทำงานของผมมีอาชีพที่สุจริต แล้วทำไม ผมจะไปเอาของคนอื่นมาทำไม ผมก็พอกินพออยู่ มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปขโมยของคนอื่น
ศาลที่เคารพคะจากการซักพยานจำเลย แม้ปรากฏในคำให้การของพยานจำเลยเองว่า จำเลยบุกรุกบ้านของโจทก์จริง แต่จำเลยนั้นไม่ได้มีเจตนาบุกรุกบ้านของโจทก์เพราะสำคัญผิดคิดว่าเป็นบ้านของตนเอง
อัยการมีอะไรจะถามค้านการถามซักของทนายจำเลยหรือไม่
มีค่ะ คุณภูมิคะ แหวนดังกล่าว คุณภูมิไม่ได้ขโมยไปใช่ไหมคะ
พวกผมจะเอาไปทำไม ผมก็เป็นคนที่พออยู่พอกิน ไม่เห็นจำเป็นต้องเอาของคนอื่นมาใช้เลย
แล้วการที่คุณภูมิถีบไปยังใบหน้าของพยานโจทก์เนี่ย คุณภูมิก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ
อ้าวก็ผมตกใจจะให้ผมทำยังไงอะครับ
ไม่ได้ตั้งใจอย่างในคลิปเนี่ยเหรอคะ
อึ้งไปเลย
ศาลที่เคารพ พนักงานอัยการขออนุญาตเบิกพยานวัตถุค่ะ จากพยานหลักฐานชี้ให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาเข้าไปยังบ้านของโจทก์จริงมิได้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นบ้านของตนเองแต่อย่างใด
ทนาย มีอะไรจะติงการถามค้านของโจทก์หรือไม่
ไม่มีละเซ่
ไม่มีค่ะ
เชิญพยานกลับเข้าที่ได้
แพ้เราผ่านก็อย่างไงล่ะ
ฝ่ายจำเลยมีพยานอีกหรือไม่
ดิฉันไม่มีค่ะ
ศาลสืบพยานเสร็จสิ้นแล้ว นัดฟังคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เลิกศาล
ที่เราแสดงกันไปเมื่อกี้นะครับเขาเรียกว่าการแสดงศาลจำลองนะครับ
ครับผม
ก็คือการนำเอากระบวนการพิจารณาคดีในศาลจริงๆเนี่ย
อืมครับ
นำมาทำให้ดูในรูปแบบของการแสดงละครเพื่ออะไร เพื่อให้คนที่คนทั่วไปประชาชนทั่วไปหรือนักศึกษานักเรียนเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายต่อกระบวนการพิจารณาคดีในศาลทั้งอากัปกิริยาและ
ครับ
องค์ประกอบต่างๆ ภายในศาลนะครับแต่ขอต้องขอย้ำก่อนว่าในศาลจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้แต่งตัวกันฉูดฉาดอย่างนี้นะครับไม่ได้แต่งตัวฟรุ้งฟริ้งอะไรขนาดนี้ไม่มีนะครับ
อืมครับผม ค่ะ <laughs>
จะมีอะไรที่เป็นอะไรที่จริงจัง แล้วก็ต้องเป็นระเบียบมากกว่านี้ครับผมนั่นแหละครับ
พูดง่ายๆคือนี่ก็เป็นแค่การแสดง
การแสดงละครเพื่อให้
ภาพยนตร์น่าสนใจ
ใช่ครับให้ให้คนเข้าใจได้ง่าย
ใช่ครับผม
ๆ จะไม่เรื่องราวจะไม่ซับซ้อนกันนี้ก่อนอื่นถ้าเราอยากจะเข้าใจจริงๆว่ากระบวนการพิจารณาคดีในศาลในศาลจำลองที่เราแสดงไปนั้นจริงๆเนี่ยเราต้องทราบถึงองค์ประกอบต่างๆ
ค่ะ
ภายในศาลก่อน
ใช่นี่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบพี่ๆแต่ละ
ใช่ปะ
ใช
คนเขามีห่น้าที่อะไรยังไงบ้างอะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวพี่แนะนำเลยเริ่มที่นี่เลยครับ สามท่านนี้นะครับสามท่านนี้เรียกว่าองค์คณะผู้พิพากษานะครับ ซึ่งในแต่ละศาลจะมีจำนวนองค์คณะผู้พิพากษาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นในศาลแขวงจะมีองค์คณะผู้พิพากษาเพียงหนึ่งท่านศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์จะมีองค์คณะผู้พิพากษาสองท่านและศาลฎีกามีองค์คณะผู้พิพากษาสามท่านนะครับผมซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาก็ สามารถเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นิ่งมากตัวเองเป็นผู้ที่ตัดสินคดีความต่างๆของเรานั่นเอง
ครับผม
มาทางด้านตรงนี้บ้างครับ ตรงนี้ที่นิ่งกันอยู่นี้ฟรีซไว้ตรงนี้เลยคือพี่เสมียนศาลหรือหน้าบัลลังก์นั่นเองก็คือคนที่คอยจดบันทึกทุกถ้อยคำพูด ทุกถ้อยคำให้การต่างๆ
ครับ
ภายในศาลของเรานะแอบดูอะไรนะครับผม <laughs> ครับผมต่อไปทางด้านนี้นะครับ จะเป็น ฝั่งนี้ใครน้องน้องภูมิ
ทนายผมนะฮะ
ทนายความนะครับ ทนายความก็คือผู้ที่ว่าความให้กับจำเลย
อืมครับ
หรือโจทก์ในคดีทั่วไปนะครับผม
ครับผม
ไอ้เมื่อกี้น้องภูมิเป็นอะไรเมื่อกี้ที่นั่งตรงนี้เลยน้องภูมิเป็นอะไร
เศร้าครับ
<laughs> น้องภูมิเป็น
ติดคุกแน่
เป็นจำเลยของเรานั่นเองนะครับจำเลยก็คือผู้ที่ถูกฟ้องร้องหรือว่าการเป็นผู้กระทำความผิดนั่นเองนะครับผม
ๆครับผม อืมครับ
แล้วส่วนด้านนู้น ที่นั่งสวยๆตรงนู้นคือ คุณอัยการของเรานั่นเองอัยการก็คือเปรียบเทียบกับทนายความของแผ่นดินนะครับ ในคดีอาญาหรือในคดีทนายอัยการจะเป็นคน
โอ้โหครับ
เขียนคำฟ้องให้กับ ยื่นให้กับศาลเพื่อฟ้องจำเลยอะไรประมาณนี้นะครับองค์ประกอบต่างๆในศาลก็จะมีในลักษณะนี้ครับส่วนกระบวนการพิจารณาคดีเราก็ได้เห็นไปแล้วหลังที่เรา
อ๋อ ใช่ครับ
ได้ร่วมแสดงกันไปเป็นไงสนุกปะ
ใช่ มากมาย มันมากเลยนะ
โอเคครับ